สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่า-เล่าธรรมะและชีวิต กรรมเก่าแก้ไม่ได้ กรรมเก่าแก้ไขไม่ได้ ให้เราจงเร่งสร้างกรรมดี การที่จะรู้กรรมเก่าอะไรในอดีตนั้น ไม่เป็นปัญหาสำคัญ ในเมื่อเรารู้แล้ว มันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะกรรมที่เราทำลงไปแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะแก้ไขได้ มีทางเดียวว่าเราเชื่อกรรมและเชื่อผลของกรรม เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ส่วนกรรมชั่วในชาติอดีตนั้น เราอาจจะมี แต่ในชาตินี้เรามีความสำนึกรับผิดชอบชั่วดีแล้ว และเชื่อกฎแห่งกรรมแล้ว ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เราก็พยายามละเว้นจากการทำชั่ว ทำแต่ดีๆ เรื่อยไป ในเมื่อทำแต่ดีๆ เรื่อยไป ถ้าหากเรามีการทำสมาธิภาวนา เราสามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ส่วนกรรมเก่า แม้ผู้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้ว ยังต้องรับกรรมอยู่ เช่น พระโมคคัลลา เป็นต้น เพราะฉะนั้น จึงไม่ใช่ปัญหาสำคัญที่เราต้องไปแก้กรรมเก่า ทำแต่ความดีใหม่ในปัจจุบันนี้ให้มากๆขึ้น ถ้าหากว่ากรรมเก่าในอดีตมันอาจจะมีเพียงเล็กน้อย แต่เราทำในปัจจุบันให้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น กรรมใหม่นี้ในเมื่อสะสมไว้มากๆเข้า มันก็มีพลังหนุนจิตให้มุ่งเร็วขึ้น ในเมื่อผลกรรมใหม่นี้บันดาลจิตของเราให้วิ่งเร็วขึ้น กรรมเก่ามีวิ่งตามมา มันก็วิ่งช้าลง มันทำให้ห่างจากของเก่าเรื่อยไป ถ้าหากเราได้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้ว ถึงแม้ว่ากรรมเก่าจะตามมาทันให้ผลในอัตภาพนี้ แต่ก็ไม่สามารถประทุษร้ายจิตใจของเราให้เป็นอย่างอื่นได้ เทศนาธรรมหลวงพ่อพุทธานิโย Facebook กลุ่มผู้เจริญรอยธรรม วิชาที่ยากและใช้เวลาเรียนมากที่สุดคือวิชาชีวิต เพราะไม่มีปิดเทอม ไม่มีวันหยุด เรียนกันจนวันตาย ที่สำคัญไม่มีหนังสือ ไม่มีสอนพิเศษ ครูที่ดีที่สุดคือความผิดพลาด และต้องเรียนรู้เอง ปิยศิโลภิกขุ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการกด subscribe ไลค์ แชร์ ช่องคุณป้าเม่า-เล่าธรรมะและชีวิต พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ